กลับมากับคลิปนี้ครับ มาแล้วมาด่วนๆกับลาวพัฒนาของซ้อสุมิบารมีไอ้ไข่ มื้อนี้ลาวพัฒนาของซ้อสุมิปฏิแตกทั้งบนทั้งล่างบ่อ้าวเลขชุดของซ้อสุมิมื้อนี้ครับลาวพัฒนา 21 เมษายน 2566 ซ้อสุมิให้เลขชุดไว้ที่ 9526 9526 นะครับ แล้วก็ใบขาวใบเต็มซ้อสุมิให้เด่นไว้ที่ 2 และ 6 2 และ 6 ครับ 2 จับคู่ 2 ตัวมี 2 1 2 4 2 7 2 5 นะครับ เน้นที่ 25 เลข 6 จับคู่ 2 ตัวมี 6 1 6 4 6 7 6 5 เน้นที่ 65 ครับ เลข 3 ตัวซ้อสุมิให้ 526 นี่คือแนวทางลาวพัฒนาของซ้อสุมิบารมีไอ้ไข่ประจำวันนี้ 21 เมษายน 2566 ครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
เอ่ยให้เกษมสุขล้นบุญล้นพระบารมี